ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษโดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงพม เสนอ อีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้
สวัสดีค่ะ วันนี้อีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้จะมานำเสนอการนวดหน้าขัดหน้าด้วยเครื่องไอออนโตนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ เมื่อทราบอุปกรณ์กันแล้วนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ด้วยเครื่องนวดหน้าขัดหน้านะคะ ยกกระชับใบหน้าไอออนโตนะคะสำหรับท่านใดที่มีใบหน้าที่ย่นหย่อนคล้อยคางไม่กระชับนะคะ ก็สามารถใช้เครื่องนี้ได้นะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาเช็ดหน้าลูกค้าก่อนนะคะ ในกรณีที่ลูกค้านะคะ ทาแป้งมาก่อนนี่นะคะ เราก็จะใช้ ครีมล้างหน้าก่อนนะคะ เราจะใช้ครีมล้างหน้านะคะแบบเป็นสูตรน้ำนมก็ได้นะคะ เราก็จะแตะนะคะ จะเป็นครีมล้างหน้านะคะ จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่ใช้น้ำนมล้างหน้านะคะ เราก็จะค่อยๆล้างไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ คราบดำๆก็จะหลุดออกไปที่เป็นพวกครีมต่างๆนะคะ บริเวณใบหน้าเนี่ยเราจะใช้ครีมล้างหน้าก่อน แต่จะกรณีที่เราใช้น้ำนมนะคะล้างเสร็จแล้วเราก็ก็จะใช้ฟองน้ำซับน้ำอุ่นก่อนนะคะ เช็ดออกค่ะ นะคะ เช็ดช้าๆนะคะ ทำมือเบาๆนะคะ หลังจากเช็ดให้สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาลงสครับนะคะ อันนี้จะขัดหน้าก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้จะขัดสิวเซียนนะคะ ต่างๆ ก็จะแตะน้ำนิดนึงนะคะ คลึงนี้ก่อนนะคะ คลึงไปเรื่อยๆค่ะ ขัดไปเรื่อยๆ ขัดวนขึ้นไปนะคะ วนขึ้นค่ะ วนขึ้น ขัดจนเม็ดบีดละลายนะคะ อันนี้นะคะเพื่อให้สิวต่างๆนะคะ เป็นหนังกำพร้าผิวของเรานะคะ ขัดไปเรื่อยๆ จะเป็นเม็ดเม็ดทรายเล็กๆนะคะ เม็ดบีดนะคะ ขัดจนละลายแล้วก็จะเช็ดนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ครีมนวดนะคะ นวดขัดหน้าบำรุงหน้านะคะ อันนี้จะขัดด้วยมือก่อนค่ะ คลึงนะคะ ออกแรงนิดนึง เม็ดบีดเริ่มละลายนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ แล้วก็จะมาเช็ดค่ะ เห็นไหมคะ จะดำเลยนิดนึงนะคะ นะคะ กลับด้านอีกข้างหนึ่ง ผิวเราก็จะใสขึ้นนะคะ นี่ยังไม่ได้นวดนะคะนี่ยังใสขึ้นนะคะ ซักน้ำออกนิดนึงค่ะ ต่อไปเราจะนวดนะคะ แล้วก็ใส่ครีมนวดค่ะ บำรุงคลึงใบหน้ายกกระชับต่างๆ บริเวณแก้มต่างๆนี้นะคะ ครีมนวดหน้านะคะ ต่อไป ต้องใช้พายนะคะ แตะเรามาดูนะคะ เราจะนวดหน้าด้วยเครื่องไอออนโตนะคะ นะคะ เป็นใสๆแบบนี้นะคะ วนขึ้นนะคะ ค่ะ ทดสอบก่อนนะคะ ว่าอุ่นพอดีนะคะ แตะน้ำนิดนึงนะคะ ค่ะ วนเลยค่ะ อันนี้จะช่วยยกกระชับนะคะ ผิวหน้าของเรานะคะ เนี่ยช่วงนี้บริเวณนี้ห้อยเข้ามาอย่างนี้ค่ะ วนขึ้นมาเลยค่ะ อุ่นๆพอดีนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟร้อนเกินไปนะคะ แล้วก็จะคลึงขึ้นมาค่ะ หมุนขึ้นมาเลยค่ะ หมุนขึ้นมาค่ะ อย่าให้ฝืดนะคะ เราต้องใส่น้ำนิดนึง ให้ให้ให้ครีมนวดละลายนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ตะแคงนิดนึงค่ะโกยหน้านะคะที่ห้อยห้อยห้อยอยู่บริเวณแก้มของเราที่แก้มหย่อนคล้อยแก้มตกนะคะ ก็สามารถช่วยได้นะคะ วนไปเลยค่ะค่อยๆดึงขึ้นมา ข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ จะเปลี่ยนมือเป็นข้างนี้นะคะนี่ คลึงไปเลยค่ะหน้าผากนะคะช่วงริ้วรอยที่หัวหัวคิ้วนะคะไล่ลงไปค่ะ บริเวณนี้นะคะ ช่วยยกตะแคงนิดนึงค่ะโกยขึ้นมาเลยค่ะ เนี่ยโกยขึ้นมาค่ะ บริเวณขากรรไกรที่ แก้มเราตกแก้มห้อยแก้มย้อยลงมานะคะริ้วรอยต่างๆนะคะร่องน้ำหมากนะคะเราก็จะหมุนวนขึ้นมาเลยค่ะ นะคะ ค่ะโกยขึ้นมาค่ะเบาๆนะคะค่อยๆวนขึ้นมาค่ะ ประมาณสัก ห้านาทีค่ะ โกยขึ้นมาเลยค่ะ ใช้อุ่นๆนะคะ มันจะเป็นคลื่นไฟฟ้าความถี่ค่ะช่วยกระตุ้นใบหน้าของเรานะคะ ตรงร่องน้ำหมากนี่ค่ะ โกยขึ้นมาเลยค่ะโกยขึ้นมานะคะ ขึ้นมาเลยค่ะแถวๆนี้ริ้วรอยต่างๆบริเวณ รอบดวงตานะคะริ้วรอยหางคิ้วนะคะเราสามารถใช้ได้นะคะยกกระชับนะคะ แตะน้ำนิดนึงค่ะ นะคะหมุนไปเรื่อยๆค่ะนี่วนไปนะคะ ค่ะโกยขึ้นมาเลยค่ะ อ่าทีนี้นะคะ บริเวณร่องแก้มนะคะ นวดไปเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเช็ดนะคะ ครีมออกจากเครื่องก่อนนะคะ แล้วก็จะมาโกยนิดนึงค่ะโกยด้วยนิ้วมือ ค่ะ วนขึ้นไปค่ะ ก็จะประการจับจุดคลายเครียดบนใบหน้าก็ได้นะคะคลึงให้ลูกค้านะคะรู้สึก เบาหน้าขึ้นนะคะ หลังจากที่เรานวดหน้าด้วยเครื่องเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำความสะอาดเช็ดบนใบหน้าให้เรียบร้อยนะคะ ให้เกลี้ยงเลยนะคะไม่ให้มีครีมนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ บำรุงนะคะ ด้วยครีมบำรุงจะเป็นเซรั่ม ก็ได้นะคะบำรุงหน้าแล้วก็ใช้กันแดด ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นในการนวดหน้าด้วยเครื่องนะคะ เห็นไหมคะดูจะใสขึ้นหน้าจะใสขึ้นเลยค่ะเห็นได้ชัดเลยนะคะ จะเป็นเซรั่มนะคะบำรุงหน้านะคะ ก็จะคลึงค่ะ คลึงให้ทั่วนะคะน่าจะนิ่มมากเลยค่ะ ครีมจะซึมเข้าง่ายค่ะ บริเวณรอบดวงตาเราก็จะคลึงอีกนิดนึง เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตามด้วยกันแดดนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะกันแดดนะคะ ใส่ไม่เยอะนะคะใส่นิดนึงค่ะ เห็นไหมคะเห็นได้ชัดเลยนะคะ หน้าลูกค้าจะใสขึ้นฟูขึ้นนะคะ เห็นไหมคะหลังจากที่เรานวดเสร็จแล้วผลที่ได้นะคะก็คือใบหน้าจะใสขึ้นนะคะ ใบหน้าจะอิ่มฟูชุ่มชุ่มชื้นนะคะ เห็นไหมคะเห็นได้ชัดนะคะแล้วก็หน้าจะนิ่มนะคะ ก็เป็นขั้นตอนเสร็จสิ้นการนวดหน้าด้วยเครื่องนะคะ ครั้งต่อไปอีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรโปรดติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ